สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ต เป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางรักษาโควิดในประเทศไทยนะครับ ก็มีการปรับปรุงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนที่มันปรับปรุงเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะเน้นเฉพาะส่วนที่มีการปรับปรุงนะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการส่งตรวจ เอ ที เค นะครับ แล้วก็เรื่องของแนวทางการรักษาด้วยยานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีบางโรงพยาบาลที่มียาตัวโมนูพิราเวียเข้ามาใช้แล้วนะครับ แต่ก็จะมีข้อบ่งชี้ในการใช้เกิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเรื่องของข้อบ่งชี้แล้วก็ข้อห้ามการใช้ยากันนะครับสำหรับประเทศไทยว่าเป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรกอันนี้เราก็มาดูก่อนนะครับ ในเรื่องของภาพที่เห็นก็คือแนวทางการตรวจวินิจฉัยสำหรับไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราเริ่มจากเป็นสงสัยว่าจะติดเชื้อนะครับ เมื่อไหร่จะสงสัยก็คือมีอาการใช่ไหมครับ อาการที่ว่าก็เป็นอาการของระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะ เช่นมีไข้ ไอ ไอมีเสมหะ น้ำมูก คัดจมูก เจ็บคอ นะครับ หรือถ้าเป็นอาการลงปอดอาจจะมีไอเป็นเลือดนะครับ เหนื่อยมาก ออกซิเจนต่ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลุ่มนี้ก็คือเป็นอาการทางระบบหายใจนะครับ ถ้าเกิดมีอาการดังกล่าวเราก็จะสงสัยว่าอาจจะมีการติดเชื้อโควิดใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเมื่อไหร่เราสงสัยเราก็สามารถส่งตรวจ เอ ที เค ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ เอ ที เค ให้ผลบวกนะครับ เราจะเรียกว่าก็คือเป็น probable case นะครับ ก็คือมีความน่าเป็นที่จะเป็นโควิดสูงมากนะครับ ก็คือเป็นโควิดนั่นแหละ เพราะการรักษาก็ปัจจุบันเราก็ให้คนที่มี เอ ที เค ตรวจแล้วผลเป็นบวกก็คือขึ้นสองขีดนะครับ ได้รับการรักษาก็คือเป็นโรคโควิดได้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าผลตรวจว่า เอ ที เค ขึ้นสองขีด เราก็จะประเมินความเสี่ยงนะครับ ว่าความเสี่ยงเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีความเสี่ยงไม่มีอาการก็จะเป็นกลุ่มสีเขียวใช่ไหมครับ กลุ่มสีเขียวก็อาจจะพิจารณารักษาแบบผู้ป่วยนอกหรือ Home Isolation เป็นต้น แต่ถ้ามีความเสี่ยงนะครับ หรือมีอาการรุนแรง หรือมีออกซิเจนที่ต่ำมาก กลุ่มนี้ก็จะเข้าสู่กลุ่มสีเหลืองหรือสีแดง ซึ่งก็แนะนำที่ควรจะรักษาในโรงพยาบาลนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เราตรวจ เอ ที เค แล้วได้ผล เป็นลบนะครับเราก็แนะนำว่าระหว่างนั้นเนี่ยก็คือให้ให้กักตัวเองสังเกตอาการนะครับแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างจากผู้อื่นนะครับแล้วก็มีการตรวจ เอ ที เค ซ้ำนะครับถ้าเกิดมีอาการแล้วอาจจะตรวจซ้ำที่สามวันนะครับหลังมีอาการอีกครั้งหนึ่งถ้าครั้งแรกผลเป็นลบถ้าสามวันก็ยังเป็นลบก็อาจจะตรวจอีกทีที่เจ็ดวันนะครับว่ายังมีอาการอยู่หรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตรวจผ่านจาก จากการสัมผัสไปแล้วเจ็ดวันตรวจก็ไม่เจอนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผลเป็นลบเราก็กักตัวเองต่ออีกสามวันให้ครบทั้งหมดสิบวันนะครับเท่านี้ก็คือถ้าเกิดไม่มีอาการอะไรนั้นก็ไม่น่าจะเป็น ตัวโควิดแล้วนะครับ คราวนี้ในเรื่องของคนที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรครุนแรงนะครับเราอาจจะเข้าใจในกลุ่มของหกศูนย์แปดคำว่าหกศูนย์แปดก็คือคนที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปนะครับแล้วก็อาจจะมีภาวะตั้งครรภ์มีโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจนะครับโรคปอดเรื้อรังโรคไตเรื้อรัง เบาหวานที่คุมไม่ได้ โรคอ้วนนะครับโรค เอช ไอ วี หรือภูมิคุ้มกันบกพร่องต่างๆนะครับกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับหรือกลุ่มที่มีปอดอักเสบแต่ว่ายังไม่ต้องใช้ออกซิเจนเสริมนะครับในกลุ่มนี้เราจะมีการปรับการรักษาสำหรับของแนวทางนี้นะครับโดยเราจะเอาประวัติของการได้รับวัคซีนเข้ามาพิจารณาร่วมด้วยนะครับถ้าเราดูตามตารางเราจะเห็นว่า โดยส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้จะได้ยารักษาคือฟาวิพิราเวียนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีปัจจัยเสี่ยง มากกว่าเท่ากับสองข้อ ร่วมกับได้วัคซีนนะครับก็คือน้อยกว่าสองเข็มกลุ่มนี้จะพิจารณาเรื่องของเรมดิซิเวียโมนูพิราเวียหรือว่าเรื่องของแพคโลวิดนะครับในกลุ่มนี้นะที่เหลือเนี่ยเราก็จะพิจารณาให้เรื่องของยาฟาวิพิราเวียนะครับเพราะเราพบว่าคนที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนไม่ครบในรอบนี้ของตัวโอมิครอนเนี่ยมีการติดเชื้อที่รุนแรงนะครับแล้วก็เสียชีวิตเยอะในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงแรกๆที่ ถ้าเรามียาก็ควรจะได้รับยาตัวนี้นะครับ คราวนี้เรมดิซิเวียในกลุ่มนี้อาจจะพิจารณาลดลงเหลือให้สามวันนะครับในขณะที่ตัวโมนูพิราเวียเราก็ให้ห้าวันนะครับ คราวนี้เงื่อนไขการให้ยาโมนูพิราเวียที่บอกไปแล้วนะครับข้ออ่าก็มีการกำหนดมาว่าต้องมีสี่ข้อดังต่อไปนี้นะครับอย่างแรกก็คืออายุที่มากกว่าหกสิบปีขึ้นไป ร่วมกับมีความเสี่ยงอย่างน้อยหนึ่งข้อนะครับความเสี่ยงที่ว่าก็ที่บอกไปแล้วอย่างเช่นมีโรคปอดโรคไตนะครับโรคหัวใจนะโรคหลอดเลือดสมองเบาหวานนะครับที่ควบคุมไม่ได้หรือโรคอ้วนนะคำว่าอ้วนเนี่ยเราอาจจะเอาที่น้ำหนักเก้าสิบกิโลกรัมนะครับแต่ว่า เราก็มีอีกอันหนึ่งก็คือดูค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ นะครับเพราะบางคนเนี่ยน้ำหนักไม่ถึงเก้าสิบกิโลนะแต่ว่าส่วนสูงเราไม่เยอะพอส่วนสูงเราไม่เยอะเนี่ยพอเรามาทำค่าการคำนวณดัชนีมวลกายนะครับก็คือเอาน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรนะครับถ้ามากกว่าเท่ากับสามสิบอันนี้ก็ถือว่ามีมีโรคอ้วนนะครับอันนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรครุนแรงแล้วก็กลุ่มตับแข็งกลุ่มภูมิคุ้มกันต่ำนะครับหรือคนที่มีติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีค่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยน้อยกว่าสองร้อยนะครับหรือเจาะเลือดมามีค่าลิมโฟไซต์เนี่ยน้อยกว่า พัน เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตรนะครับในกลุ่มนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับถ้ามีกลุ่มถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งร่วมกับอายุมากหกสิบปีอันนี้ก็คือมีข้อบ่งชี้ในการใช้ยาโมนูพิราเวียนะครับ คราวนี้อ่าแล้วก็จะประเมินเรื่องของการได้รับวัคซีนด้วยนะครับว่าได้ไม่ถึงสองเข็มนะ ร่วมกับคนที่จะใช้ต้องไม่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำการฟอกไตหรือไตเสื่อมระยะที่สี่หรือห้านะครับ แล้วก็เม็ดเลือดขาวไม่ต่ำมากนะครับถ้าเม็ดเลือดขาวตัว neutrophil neutrophil เนี่ยต่ำกว่าห้าร้อยเซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตรกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ให้นะครับแล้วก็กลุ่มที่ platelet น้อยกว่า หนึ่งแสน นะครับตัวต่อไมโครลิตรนะครับ คราวนี้ขนาดยาที่ให้นะครับสำหรับตัวโมนูพิราเวียเราค่าเม็ดหนึ่งมันสองร้อยมิลลิกรัมใช่ไหมครับเราก็ให้สี่เม็ดวันละสองครั้งนะครับเป็นระยะเวลาทั้งหมดห้าวันนะครับรับประทานทางปากนะครับโดยใช้ในคนที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับ ข้อห้ามที่สำคัญคือมันมีผลต่อ เด็กในท้องได้นะครับเพราะนั้นเราก็จะไม่ใช้ในหญิงตั้งครรภ์นะครับในทุกไตรมาสเลย แล้วก็ ไม่ต้องปรับยาในผู้ป่วยตับบกพร่องนะครับแล้วก็จากการศึกษาเนี่ยเราพบว่าเราจะต้องให้ยานี้ภายในห้าวันหลังจากมีอาการนะครับถึงจะได้ผลดีนะครับทำให้ลดการนอนโรงพยาบาลแล้วก็ลดการเสียชีวิตได้ร้อยละสามสิบนะครับอันนี้คือสำหรับตัวยาโมนูพิราเวียนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่มีการปรับใหม่ในเรื่องของการรักษาวันที่ยี่สิบสองมีนานะครับก็คือปรับในเรื่องของแนวทางเรื่องของการตรวจ เอ ที เค แล้วก็การให้ยาในกลุ่มเรื่องของกลุ่มที่มีความเสี่ยงหรือมีปอดอักเสบแต่ว่าออกซิเจนยังไม่ต่ำนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีการให้เรมเดซิเวียร์โมนูพิราเวียร์เข้ามานะครับโดยดูพิจารณาเรื่องของอายุที่มากกว่า หกสิบ ปี แล้วก็ได้วัคซีนไม่ถึง สอง เข็ม ร่วมกับมีปัจจัยเสี่ยง หนึ่ง ข้อนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ควรจะได้รับยาอาจจะเป็นโมนูพิราเวียร์หรือเรมเดซิเวียร์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากสถานการณ์ยาตอนนี้นะครับไม่ได้มี ทุกโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการให้เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับคุณหมอเจ้าของไข้นะครับ ในการพิจารณาให้เป็นรายๆไปนะครับ ครับสำหรับในวันนี้เนื้อหาก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ